เมนูอาหารประจำสัปดาห์นี้ วันจันทร์ Milk Time นม และออร์แกนิกสตรอเบอรี่ Lunch Time ข้าวอบธัญพืช ผัดหมี่ฮ่องกง ไข่ตุ๋น ผัดบรอกโคลีใส่หมู หมูทอดทงคัตสึ ซุปข้าวโพด และกล้วย Snack Time แพนเค้กโดเรมอน และแอปเปิล After Snack ไทยากิไส้ส้ม วันพุธ นม และ chewy chocolate bread Lunch Time บะหมี่หมูแดง ข้าวผัดฮ่องกง ผัดผักบุ้ง มากิซูชิ หมูอบมะเขือเทศ ซุปฟักทอง และสาลี่ Snack Time ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อน และฝรั่ง After Snack corn dog วันพฤหัส Milk Time นม และ Basil Salsa dog Lunch Time มักกะโรนีคาโบนาร่า โอโคโนมิยากิ ไก่เทริยากิ คิมบับ บาร์บีคิวไก่ ซุปมันฝรั่ง และแอปเปิล Snack Time วาฟเฟิลฮ่องกง และแตงโม After Snack โดรายากิบลูเบอร์รี่ วันศุกร์ Milk Time นมและเมลอนบัน Lunch Time สปาเกตตี้ซอสเพลโต้ ข้าวผัดหมูหยอง สลัดกวางตุ้ง ไก่กรอบซอสครีมมะนาว ไข่ม้วนญี่ปุ่น ซุปบรอกโคลี และข้าวโพดต้ม Snack Time สายไหม และกล้วย After Snack โอบันยากิไส้ช็อกโกแลต